สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และนักเรียนที่รักทุกคน ในนามของโรงเรียนเทพสำริดวิทยา ขอเรียนถึงมาตรการการป้องกันโรค COVID-19 หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า นับว่าเป็นความจำเป็นอย่างมาก ต่อการดำเนินชีวิตในช่วง COVID-19 ที่ระบาดหนักในขณะนี้ ด้วยความห่วงใย ขณะที่โรงเรียนจะเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติ โรงเรียนเทพสำริดวิทยาจึงต้องเตรียมการเพื่อการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมการเผยแพร่การระบาดตามมาตรฐานของการสาธารณสุขเป็นสำคัญดังนี้ การเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing และได้เตรียมความพร้อมของอาคารสถานที่ ตลอดทั้งห้องเรียน ห้องประกอบการต่างๆ จัดโต๊ะนักเรียนให้มีระยะห่าง 1-2 เมตร ตั้งแต่ชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องคอมพิวเตอร์ ได้จัดวางโต๊ะมีระยะห่าง ทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์น้ำยาฆ่าเชื้อ การใช้เครื่องปรับอากาศ หากอากาศภายนอกไม่ร้อน จะมีการเปิดหน้าต่างเพื่อเป็นการระบาย หากต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ จะเปิดติดต่อกันไม่เกิน 2 ชั่วโมง ในด้านของการจัดการเรียนการสอน นักเรียนจะสลับวันมาเรียน โดยมีการสอนแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม LINE และ Facebook Live และด้านอื่น ๆ ที่โรงเรียนพยายามจัดให้ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ และสนุกกับการเรียนมากที่สุด ส่วนการเรียนกิจกรรมอื่น ๆ เช่นพละศึกษา และการเล่นกลางแจ้ง จะมีการเรียนสลับกัน เพื่อการรักษาระยะห่าง การสอนว่ายน้ำต้องงดเรียนก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นอกจากนี้ยังงดการประชุมสัมมนา การประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมพัฒนศึกษานอกสถานที่ หรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่จะต้องมีการรวมตัวกัน เพื่อลดการสุ่มเสี่ยง แต่ทั้งนี้ครูอาจารย์ยังมีการประชุมสัมมนาทางออนไลน์ตลอดเวลาค่ะ โรงเรียนเทพสำริดวิทยายังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตบางซื่อ ให้หน่วยงานในกำกับมาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ และบริเวณอื่น ๆ อย่างทั่วถึงอยู่เป็นระยะระยะ อย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งมีแม่บ้าน นักการคอยทำความสะอาดอยู่เสมอค่ะ สำหรับในส่วนของนักเรียน ได้มีการคัดกรองอย่างเข้มงวด ทั้งการวัดอุณหภูมิ และการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน และสวมหน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่ภายในโรงเรียน ทั้งนี้ผู้ปกครองต้องเตรียมห น้ากากอนามัยสำรองให้กับนักเรียนมาโรงเรียนด้วยทุกวัน การรับส่งนักเรียน ผู้ปกครองต้องไม่ลงจากรถ และไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองขึ้นบนอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัยกับบุตรหลานของท่าน โรงเรียนมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และการปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ในการป้องกันไวรัส COVID-19 มีการติดป้ายสัญลักษณ์ เว้นระยะห่าง และป้ายแสดงจุดคัดกรองอย่างชัดเจน จัดวางแอลกอฮอล์ไว้เป็นจุดๆอย่างทั่วถึง ทั้งในและนอกห้องเรียนค่ะ สำหรับรถโรงเรียน ได้มีการทำความสะอาดภายในรถ ทั้งก่อนและหลังรับส่งนักเรียนทุกครั้ง ครูพี่เลี้ยงประจำรถและพนักงานขับรถ จะคัดกรองนักเรียนก่อนขึ้น และใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นรถทุกครั้ง ในขณะที่อยู่ในรถมีการกำชับไม่ให้มีการพูดคุย หรือสัมผัสกัน และต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ มาตรการดูแลนักเรียน หลังจากออกนอกบริเวณโรงเรียนหลังเลิกเรียน จนถึงวันใหม่ที่มาโรงเรียน คือมีการทำบันทึกการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ โดยครูประจำชั้นทำการบันทึกการเดินทางของนักเรียนทุกวันค่ะ โรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 และได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้ผู้ปกครองได้สบายใจ และเชื่อมั่นว่าโรงเรียนของเราได้ดูแลนักเรียนบุตรหลานของท่าน เสมือนหนึ่งคือบุตรหลานของเรา ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า พ่อแม่ให้ชีวิต เทพสัมฤทธิ์ให้การศึกษา สวัสดีค่ะ